สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกันอีกคลิปนึงนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ เมื่อคืนอังกฤษเกือบแตกนะครับ อังกฤษเด่นมาสองตัวเลยครับหนึ่งเก้าครับ เป็นหนึ่งเก้าหกเสียดายมากหนึ่งเก้าอื่นก็ไม่ได้ประมาณหนึ่งเก้าหก โอเคครับ รัสเซียวันนี้เปิดห้าหนึ่งสี่แปดสองนะครับ ถ้าสังเกตเห็นจะเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ ขาดอะไรเอ่ย ขาดศูนย์หกครับ โอเคครับ วันนี้อังกฤษเด่นศูนย์หกนะครับผมเด่นศูนย์หกชอบศูนย์ครับ ชอบศูนย์มากก็หกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ จ่อครับหนึ่งศูนย์ครับห้าศูนย์ครับหกศูนย์ แปดศูนย์ครับแล้วก็เก้าศูนย์ครับ ชุดหกครับมีสี่หกครับ หลักร้อยใส่หกครับ ผมชอบอยู่มีอยู่สองคู่นะสองคู่ สามคู่ครับ หนึ่งศูนย์กรณีปิดลบนะครับหนึ่งศูนย์ แปดหก วันนี้สลับบนล่างได้นะครับเพราะว่าหุ้นลบครับถ้าปิดลบสลับบนล่างได้ห้าศูนย์ สี่หก แล้วก็ เก้าศูนย์ ศูนย์หก ลองดูเนาะลองดูเป็นแนวทางลองดู ก็ อยากให้มาเหมือนกันอยากให้มาเหมือนกันเพราะวันศุกร์แล้วจะได้รวยๆกัน <laughs> จะได้รวยๆกันนะครับลองลองวันศุกร์จะได้รวยๆ ก็อังกฤษปิดประมาณบ่ายเอ้ยบ่ายของเขามั้ง <laughs> ปิดบ้านเราก็ประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบครับอังกฤษปิดห้าทุ่มสี่สิบ ก็ขอให้ได้ลุ้นนะครับขอให้เลขเหลือมากลุ่มเลขเหลือมาครับและถามว่าทำไมชอบศูนย์เพราะว่ามันมันแปดศูนย์ไงสิบแต้ม โอกาสที่จะเป็นสิบแต้มก็คือสี่หกวันนี้ชุดสวยของมันก็น่าจะเป็นห้าศูนย์สี่หกโดยประมาณนะครับลองพิจารณาดูก็ได้ครับว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะถ้าใครอยากเล่นดาวทีเดียวก็รอไปเล่นดาวอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าใครเชื่อมั่นในสูตรก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็รันตามสูตรเนาะรันตามสูตร เพราะว่าเมื่อวานมันปิดเมื่อวานปิดเบิ้ลด้วยเมื่อวานปิดอะไรนะขอเมื่อวานปิดเก้าหก อ่าปิดเก้าหกสองสองอ่าสี่สี่เก้าหกสี่สี่ โอกาสที่อ่าขอลืมประเดิมไป ติดศูนย์ศูนย์ก็หกหกไว้ด้วยครับศูนย์ศูนย์หกหกคงไม่เหนือว่ากว่าแรงนะ ศูนย์ศูนย์หกหกเผื่อเบิ้ลครับเผื่อเบิ้ลต่อเพราะสัญญาณเมื่อวานมันเก้าหกนะ อังกฤษคืนนี้อาจจะเบิ้ลต่อนะครับอาจจะเบิ้ลต่อถ้าใครเล่นเบิ้ลติดตองนะครับถ้าใครเล่นเบิ้ลกรุณาติดตองนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันดาวโจนส์คืนนี้ครับด้วยความปรารถนาดีขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ